ฉีกไม่ได้ <laughs> ฉีกไม่ได้
物品的相关申报规定。旅客如果携带现钞。
ถึงแล้วทุกคน เบิกตัวตัวละครใหม่ น้องปอปา
ซื้อมัทฉะกับ
มัทฉะแบบว่าชงๆเหรอ เอาสิ เดี๋ยวเราเข้าโรงแรมกันก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเค
ถึงเรียบร้อยทุกคนแบบว่าไม่ค่อยยมเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานฉันเพิ่งจะไปฉีดวัคซีนมา ดูห้องน้ำซะก่อน ว้าวจ้า กระจกใส่อะไรเบอร์นั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวเรา ทำธุระส่วนตัวกันเสร็จแล้วก็เข้าเมืองกันดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่ทันถึงซีเหมือนติง แค่ไทเปเมเท่านั้น แต่มันดูน่ากินอยู่นะ วิหนาว แน่ใจเหรอ ใช่ไหม แต่รูปที่เราเห็นเมื่อกี้ ออกมาดูใหม่ไหม ได้หมดถ้าสดชื่น เลขตัวเดียวเราจะกินน้ำแข็งเยอะแค่ไหนก็ได้ คือตอนนี้หิวข้าว แต่ เราก็เลือกกันไม่หยุดเลย แต่ ก็ชานมไข่มุกก่อนกลุ่ม อยากได้อันปกติที่สุดเท่าที่เขามี Winter Melon Juice with Lemon ว้าว มาชู
มาทรี
ต้องเขย่าก่อนไหม เพราะมันร้อนอยู่ ชิมหน่อย ดูเหมือนกินบัวลอยกะทิ บัวลอยเผือก บัวลอยเผือก อร่อยดี
ราเมง
ไป กดเลยเส้นทางเลย อากาศดีมาก 11 องค์เองทุกคน ดีมาก นี่อย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลย มันจะขึ้น มันจะขึ้น มันจะขึ้นเตียง จะไปกินราเมงกันนะทุกคน เข้าในยูนิโคก็ได้ เข้าข้างตึกเมื่อกี้ก็ได้ แต่ว่าต้องรอลิฟต์ ตัดสินใจกิน Universal Noodle ทุกคน ก็ต่อคิวประมาณหนึ่ง หน้าร้านเนาะ ดูรีวิวมาแล้ว
นี่เป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าลองแบบเผ็ดดู น่าจะ work เดี๋ยวมาชิมกัน
แล้วก
ก็เครื่องเคียงใดๆ
็
หอมเอยเตยใจ ใบหอม รูปกรุบ อ๋อโอเค Oh my gosh Oh my gosh ยิ่งใหญ่อลังการว่ะ เผ็ดแน่บอกเลย เนี่ยเท่ามืออ่ะ โห ปังก็อ้วน แกคือเราเพิ่งออกมาจากร้านลำเมง ชีเสิร์ฟอีกแล้วจ้ะชีเสิร์ฟ เสิร์ฟของหวานก่อนกลุ่มนั่นให้ดู น่ากิน feel แบบโมจิหนึบร้อนๆอ่ะ
พอดีว่า <laughs> พอดีว่า ลิปหลุดปะ
อุ้ยเพิ่งเห็น เขาต้องมีคนปั่นอยู่ข้างในแล้วเขาเห็นตรงไหนวะข้างหน้าเขามีรูเหรอ
มี
เพี้ยจังไป
คนแข่งปะ
ใช่ใช่ใช่ คนนั้นอ่ะ คนนั้นก็ยืนแข่งเหมือนกันนะถุงเขียวอะนะไม่ว่ะ อ๋อเขาน่าจะไอ้นี่เว้ยเป็นหิน
ไม่เออเขาแข่งจริงแก
ไม่เขาเป็นหินจริง
แกลองโขกเขาดูดิ
น่ารักจังอ้าน่ารักจังเลย ไม่น่ารักเหรอ ไม่น่ารักเหรอ ไม่น่ารักเหรออ่ะไม่น่ารักใช่ไหมใครเขาก็ถ่ายกันถ่ายเร็ว
โอเคโอเคทำมาแข่งมา
โอ้ยน่ารัก ดีจูเบยจัดไฟเต็มไปหมดเลย เราก็มุงกันบ้าง ร้านขายของ souvenir อู้หู
นี่ไงนี่ไง
อู้หูอุ้ยน้องจอดแล้ว น้องจอดแล้ว ดีเนาะ ไม่รู้ไปเอาความมั่นมาจากไหนว่าเสื้อแค่นี้จะเอาอยู่ เอาไม่อยู่เด้อเอาไม่อยู่ นี่เธอ อ๋อ เจ๋งอ่ะ แต่เขาพูดว่าอะไรอ่ะ เราต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า เดินออกมาจากงานแล้วก็มาแวะคาฟูแป๊บหนึ่งทุกคนมาชี้ช่อง แล้วก็คือมาซื้อของมาซื้อผ้าเปียกนู่นนี่นั่นเนาะวิเยลลี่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 เสาวรสมะม่วงเสาวรสมะม่วง เจลลี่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 นี่เป็นไงล่ะ ซื้อไปเลยจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เออ ออฟฟิศแม่งกินจุ นี่ก็น่านะ เออ57 บาทเองอุ้ยแต่ว่าอันนี้มันใหญ่มากเลยนะ อ๋อ แต่ว่าอันนี้มันคนละแบบกัน นี่คือแค่วันแรกเองนะทุกคน ก็ไม่คิดว่าจะหอบหิ้วกันขนาดนี้ และสภาพตอนนี้ก็คือ Oh my gosh 11 องค์แต่ feel like แบบ feel like 7 Oh my gosh ไปกลับ hotel นะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันทุกคน ไฟเหลืองนี่มันน่ากลัวนะทุกคน เพราะเราไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ยแก้มเราอ่ะเหมือนชมพูเบอร์ไหนแล้ว มันดูแบบนวลๆไปหมดเลยอ่ะ เข้าใจปะรู้ตัวอีกทีนึงคือออกไปข้างนอกก็คือแบบอ้าวฉันตุ้งแช่ตุ้งแช่สุดๆลามาโรงแรมนะทุกคนถอดต่างหูเอ้ยตุ่มเติ่มอะไรเล็กๆที่เธอรู้สึกว่ามันตกแล้วมันหายากอย่ามาทำใกล้ซิงค์ใกล้อ่างล้างหน้า ล่าสุดเอาสกินแคร์มา ต้องมีจุกปิดก่อนกันหก จริงๆอ่ะฝาปิดมันก็กันได้ประมาณนึงอยู่แล้ว กันได้แบบ 99.9999% อยู่แล้ว แต่การที่เขามีจุกมาให้อ่ะมันก็ดีกว่า แล้วฉันก็แกะแล้วน้องก็หล่นท่อไปแล้ว เก็ตปะ อุ้ยคืออะไรอ่ะ มันแมงลักเหรอ
พี่ว่าแมงลัก
โอ้ยน้ำซุปมีแมงลักด้วย กับข้าวหน้าตาจืดๆมากเลย เอ้ยไม่ได้เอากับทิชชู่มา คือกับข้าวที่โรงอาหารที่ออฟฟิศมันจะดูค่อนข้างจืดนิดนึงนะ มากินข้าวกันคำสมิตา หนาวมาก คือเมื่อวานนี้ก็หนาวนะ วันนี้ก็หนาวนี่มันเป็นรูอย่างเงี้ยเธอกินกันไหมอะแบบเนี้ยก็กินได้นะ กินอีกฝั่งนึงไง กัดไปแล้วเจอหนอนทำไงอะก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ดีป่ะ น่าจะมาช่วงนี้มั้งทุกคนแล้วแบบไม่เห็นหน้าเลย เออมาช่วงนี้แล้วเขาจัดไฟ คือตอนนั้นไฟอลังการมากอะแต่นี่วันนี้ก็จริงๆก็สวยนะ แต่ว่าแบบคือตอนนั้นมันอลังการกว่าไงเออคือไต้หวันเขาจัดไฟสวยดีนะทุกคน ช่วงคริสต์มาสก็สวย อุ๊ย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 น้องหล่น อุ๊ยกินได้อยู่ เฮ้ยลูกมันแบบมันแอบซ่อนความแบบเน่าอยู่นะเนี่ย ชิมก่อน ก็โอเค ก็ดีก็ได้อยู่ <laughs> วิวฉันก็คือวิวตึก ตึกแบบนี้เลยแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาที่คนไต้หวันเขากำลังกลับบ้านนะ คือตึกที่ฉันมาก็คือเป็น feel ประมาณว่าเขาจะเลิกงานช่วงประมาณแบบ4:40อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาจะมีรถบัส มารับเนาะ โอ้โหฟ้ามาก ก็คือประมาณนี้เป็นเหมือนรถโรงเรียนเขาก็จะมารับพนักงาน Oh my gosh car ตอนนี้เราอยู่กันที่ A อะไร A19 เลิศเด้อ เลิศเด้อ แสงกำลังดีเลย เออถอยหลังมาหน่อยดิ ถอยหลังก่อน แล้วทำเป็นเดินมาใหม่ดิ เออทำเป็นเดินมาใหม่ เออ เดินผ่านไป คนคิวยาวอ่ะ แกคิดว่าเราจะรอดตั้งแต่ <laughs> เราจะไม่รอดกันตั้งแต่นี้เลย อะไรอีน้อง นอเปล่าน้องเป็นกักเกลื่อน น้องแบบดมใหญ่เลยอ่ะ อุ้ยดมดมดมอ๋อเจ้าของ อ๋อป่ะ เดินก่อนไหมเพราะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมาก มีไก่ป๊อป ไก่คาราเกะ มีเสียงมาริโอด้วย โมจิโมจิ
โมจิอีกแล้วกู
น่ากิน อุ้ยนี่ไงเป็นโมจิที่แบบสับแล้ว หรือว่ายังไม่ได้สับวะ มันเป็นก้อนใหญ่ๆหรือเปล่า เกี๊ยวเกี๊ยวปลาหมึก fry เฟรนช์ฟรายอุ้ยมีตรงนู้นด้วยเหรอ เอาตรงนี้ก่อนไหมหรือว่าไปตรงนู้น หรือจะเดินยังไง ขอโอเคแอบเห็น ไปแอบเห็นแล้ว
อยากเห็นไททัน
<laughs> อ๋อ จะดูไททันโถไม่บอก
นี่ไง
ไม่ใช่กูค่ะ ไม่ใช่กูค่ะ เอางี้กูยังสูงไปถึง 1.5 เมตรเลยมึงจะให้กูเป็นไททันเดี๋ยวก่อน ขอตั้งเป็นแนวตั้งหน่อย ถ่ายรูป 0.5 ได้ไหมโอ้โห ได้อยู่ทุกคน
พอดี16 Pro Max อะ
อุ้ยขิงว่ะ คนขี้บูลลี่ขี้บูลลี่
ไม่เพื่ออะไร คำถาม
ขี้บูลลี่ไปอยู่กับพี่แท็บเลยถ้างั้นน่ะ
ซีฟู้ด snack
<laughs>
snack กี่โมง
ว้าว ดัมเบล ดัมเบลอุ้ยเอางี้นะ เราจะได้เดินวนกี่โมง เราได้เดินวนกี่โมง
เราวนเลยวนเลย
อ๋อ นี่ไง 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 อ่านไม่ออกค่ะกลิ่นผสมผสมแปลกๆอ่ะ
ฉันบอกเธอแล้ว
กลิ่นเขียวๆเขียว กินอะไรอ่ะ
มันคือกลิ่นผงกะหรี่หรือเปล่า
น่ากินน่ากิน โอเด้งโอเด้ง
แต่เดินผ่านมาไม่ได้ซื้ออะไรเลยสักอย่างอุ๊ยอันนี้คืออะไร
ก็คือดูก่อน
หอยย่างชีสน่ะ ใช่ป่าวะ
ปูหรือเปล่า
หอยเปล่า
ทำไมมันดูเป็นเปลือกปู อ๋อ เปลือกหอยจริงๆด้วย
ต้องกินของคาวก่อน
ขี้มูกเริ่มไหลแล้ว ของหวานก็น่ากิน
อุ้ยตรงนี้น่ารัก
อีเกิร์ลไงน้องอีเกิร์ล
ดูเป็นเขาเรียกอะไรดินแดนอะ
เออ เหมือนแบบว่า
แล้วเขาทำไฟเป็น
ดินแดนมหัศจรรย์ น้องปล่อยแบบ เนื้อ <laughs> อุ๊ย เจ๋งจังเลย แตงกวา เออ กำลังจะบอกว่ามีแตงกวาด้วย
ลองเปล่าเธอแต่เขาไม่ได้ให้กัดนะเขาให้อม
work เหรอวะ อุ๊ย เราก็เก่งซะด้วยสิ ตายแล้ว เออเอ็นดูไอ้นี่ดมใหญ่เลยนี่ดมใหญ่เลยแมวตัวนั้นดิ
目前我们的物资短缺，每一份支持都是对浪浪们最大的鼓励，们带来大大的希望，
เหมือนมังมีเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยมีหนวดจริงๆด้วย
让更多毛孩得到照顾与温暖。
ขออยู่ใกล้ๆได้ไหม
我们是高雄市慈惠护生协会，来到这。
ตรง สรุปเป็นไส้กรอกหรือกุนเชียง
กูเชียร์
หวาน
เออก็บอกแล้วมันเหมือนกูเชียร์
มัน
กินเลย
เอ้า
กินเลยเคยกินแล้ว
เอ้า เธอมันหล่อให้ฉันซื้อกินคนเดียวอ่ะ โห เธอ เป็นจานแผ่งั้นเลยอ่ะ
แกหลับเยอะกว่าไป
ต่อปะล่ะ ต่อต่อเลยถ้างั้นอ่ะ ไม่งั้นมันจะยาวๆตลอด เออ ต่อเลยถ้างั้นอ่ะ ทอดก็คือไก่ทอดแต่รสชาติเป็นยังไงพูดมาสิ
มันร้อน
มันรอแล้วก็ยื่นมาให้กูอ๋อได้
แล้วก็ คนไทยชอบแรปไง
มีรสชาติ แต่ว่าสไปซี่นิดๆเหมือนไก่ป๊อป เหมือนไก่ป๊อป อ๋อ เชีย
ไม่เอา
ไม่ร้อนเหรอ
กลัวกลัว
กลัวอะไรวะ ก็เห็นบอกว่าเห็นสแกนหลบคนเยอะก็นึกว่าอยากกินได้มากินด้วยกัน
อยากให้แงบเดียวไงให้พี่กินก่อนเถอะ เอายังไม่หมด
ทำไมมันร้อน คือมูไหวอ่ะ เพราะปกติไม่ค่อยได้กินแต่มันเด้งๆใช่ไหม
อร่อยนะ
เนยๆ
อร่อยดิเรียนนิดนึง
เป็นไงล่ะ อะไรหาย อุ้ยช่ำช่ำ ถั่วงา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 
เขาไม่เป็นชาหรอก
ไม่รู้ทุกคนอันนี้ที่ซื้อมาให้ดูนี้ก่อน นี่โมจิคือดูอย่างนี้ดูเหมือนไม่น่ากินแต่ของจริงมันดูน่ากินมากเลยนะตอนที่มันตักออกมาจากหม้อใหม่ๆอ่ะ
เขากินตอนยื่น
แล้วก็อันนี้คือนม ไม่รู้มันแปลถูกหรือเปล่าซื้อนมมันมาจะกินมันเหมือนแบบ เหมือนเชอร์รี่ดองใน Swensen's แล้วไม่ชอบกินอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแก้วนี้คงจะไม่หมดแน่นอน ปาท่องโก๋ชอบกินที่บ้านมากกว่าที่เป็นแบบแป้งนุ่มๆอันนี้จะเป็นแบบกรอบๆใครชอบกรอบๆก็คือเชิญจ้ะ อ่ะ นี่หอม หอม Oh my god
พี่อ่ะ
นุ่ม
แล้วหก
อร่อยอร่อยดี มันไม่ใช่โมจิหนึบ มันเป็นโมจิแบบ โมจิกัดแล้วขาดอะพูดไม่ถูกอะ แต่ว่าโมจิหนึบๆมากกว่า
โอ้
โมจิหนึบๆเมื่อวานนะที่กินอะ
แต่อันนี้อร่อยเพราะว่า
ถั่วงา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 อันนี้ก็เลี่ยนเกิน ถั่วงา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 แต่ตัวแป้งมันจืดๆเนาะ เข้าเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเดินเข้าห้างก่อนแล้วค่อยเดินออกมา อุ้ย Rakuten นะแบรนด์ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือไต้หวันเขาแบบว่ามีฮิตแบบเบสบอลใช่ไหมฉันไม่ได้ติดตามหรอกแต่ว่าน้องที่ไปด้วยกันเขาอยากซื้อเก็บอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยอ่ะเข้าไปจอยด้วยหนึ่งกลุ่ม Morning นะจ๊ะทุกคน เช้านี้และก็ breakfast ของเขาวันนี้มาทันอาหารเช้าแหละเมื่อวานมาทันแค่แป๊บเดียวเองนะก็เลยต้องรีบกินวันนี้แบบเผื่อเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอ๋อ เมื่อวานนี้ภาพตัดไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่า เดินเสร็จปุ๊บกว่าจะกลับมาถึงห้องแล้วก็คือแบบเหนื่อยดู หนังจาก iPad อะแล้วหลับไปเลย หลับไปตอนไหนไม่รู้
ไม่รู้เริ่มไงอ่ะ มัน
เราอยู่ไหนนะ
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วเราเดินกี่เมตรอะ
อ่านให้ฟัง นี่ไงเขาบอกว่ามี A18 A19 เห็นปะก็จันวันเพ็ญมาฆบูชาอะไร
เดือน 12 ก็คือคนไต้หวันก็รวมด้วย
ถูกเดี๋ยวเขาจะเดินเวียนเทียนตรงนี้
เสลยอะ เออ ไม่เพราะว่ามันนานเกินจนเราคิดว่าเขาปิดถนนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เจ๋งอ่ะอุ้ยดูตรงนั้นสิ พื้นโคตรสะอาดเลยไม่ใช่เลยนะไม่มีขยะเลย
ดอกไม้เห็ด
สวยมากเลิศเวอร์ไฟนี้ดีมากเลยซื้อไปแปะที่ห้องแม่งเลย คือไง
ห้ามจับ
ห้ามจับ นึกว่าให้นั่งถ่ายรูป
กูบอกว่าห้ามได้เปล่า
อ๋อเหมือนเขาจะมีงานพวกแบบเชิดสิงโตก็มี
พรุ่งนี้
ลำพัดก็มีแต่ว่าไม่รู้วันไหน
พรุ่งนี้ 第二首曲目，紧接着我们要来欣赏的是第三首曲目。
บาร์บีคอน คาบิคอน บาร์บีคิวพลาซ่านั้นบาร์บีคอน อุ้ยนู่นนี่น้องกระดุกกระดิกได้ด้วย อังการเดี๋ยวอ้าวพระแม่ธรณีมาอยู่อะไรตรงนี้
ผิด
อ๋อ
เมดูซ่า
งูในแต่ละรูปแบบเจ๋งว่ะ อันนี้คืออลังเวอร์ อ่ะน้องไม่ขยับแล้วอ๋อนี่ไง แม่
อันที่มันเป็นสีแบบเหลืองๆทองๆสวย
เนาะ สีสดๆก็สวยนี่ชอบ สีเขียวไม่เนี่ยมังกรทองอ่ะ
โอ้
เนี่ย
สีสวยแต่ไม่รู้ทำจากอะไร มันเดินมาตรงนี้แล้วหนาว
ลมมาจากไหนไม่รู้โอ้โห พี่ไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่นะป้าแหละ คือความชอบส่วนตัวแล้วก็เลยพูดเอาความชอบของตัวเองลงมากับในงานของตัวเอง ไหน CI หรือเปล่า อุ้ยบินเครื่องใหญ่อุ้ยมีได้ยินเสียง engine ด้วยนะ อุ้ยเหมือนอูยองอูเลยอ่ะอูยองอูอูยองอูอ่ะ
โอ้
<laughs> กระดกบวบ หยุดก่อนหรือว่า come on come on ป่ะเพราะดูมือแบบไม่ใช่แบบแบออกแต่เป็นแบบ come on come on
เหนื่อย
เหนื่อยแหละ
อ่านไม่ออก
ท่ายาวท่ายาก
ท่ายาก
大家都看得到。今年我们两个灯区，观光署的灯区，
เห็นทุกคนเลย
加上桃园市政府的灯区，加起来差不多。
จุด อุ๊ยอะไรอะไรกันอะไรกัน
หรือว่าเขาพูดว่า Miss Grand
อ๋อข้ามไป ไทยแลนด์ สักแบบครึ่งรอบก่อนไหมสำรวจสำรวจ ก็เขียว นี่แป้งมันเยอะอ่ะ
ที่โชว์
เออโย
จะได้แบบว่า แต่มันต่างกันยังไงอะ
啊，吃看。
What's difference?
Together.
เออ what is this?
This is a pro. This is a chicken.
อ๋อเอา chicken ไหม chicken
Chicken.
100
100.
เอาไก่มาให้ค่ะ
ขนมเอ้ยซาลาเปาไม่ใช่กล้วยไม่ซาหัวไม่โดนเลย
ซาลาเปานี่เหรอ
อ๋อมีแป้งแล้ว
ไอเฮียนี่ก้อนเบลเลอร์เลยนะ ไหนกินไก่ร้านคุณลุงเขาดิ
ออก
โอเค ริมฟุตบาทริมทางเดิน feel local โอ้ ร้อน ก็คือ ขนมปังก็อันเนี้ยเลยป่ะ เดี๋ยวฉันถือให้ ไก่ตังจากหัวเหรอ
อมอม
แต่ไม่รู้มันคือซอสอะไรอ่ะเขาพูดมันอร่อย แต่ไม่รู้ว่าซอสอะไร
ของเค็มๆก็เคยผ่านหมดแล้ว หมายถึงคนไทยติดโซเดียม
<laughs> โคมไฟเปิดแล้วใช่อลังการมาก สุดยอดสวยมาก
Last day แล้วทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็คือตื่นเช้า check out แล้วก็เข้าไป เรียนก่อนเนาะเดี๋ยวก็กลับแล้วแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวจริงๆทุกคนแต่ว่าแบบโชคดีนะมาช่วงที่เขาแบบมีงานไฟพอดีก็มีอะไรทำกรุบกริบเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็ตอนเย็นๆเลยละ
เราต้องออกเสียงให้ถูก
หี
หิว
หุย
มันหิวหรือมันอะไรหออะไร
มัน หุย หุย
มันเป็นฮีวิวแล้วก็เป็นหิว
หุย <laughs> มันเกือบจะหวีแล้วแต่มันไม่ใช่หวีมันหุยหุย
หะ หวี หะ หะ หะหวีผสมกันใช่ไหมหวี
เออแบบนี้
หวี
มันไม่หาขนาดนั้นี
หว มันได้กลิ่นความเป็น brown sugar จากชานมไข่มุกอะ
ความหี ไม่กี่หี
อร่อยเพราะว่าแป้งมันอร่อยหรือเปล่าวะ มันไม่หวานมาก ไม่หวานมากหรือว่าปาไม่ชอบ
บอกเลย
ใช่ไหม
มองไม่เห็นเลย
<laughs> กลับแล้วกลับแล้ว
ท่านไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะ และโปรดดูแลสัมภาระของท่านตลอดเวลาการเดินทาง หากท่านต้องการใช้โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างการเดินทาง ขอความกรุ